คนคือประกาศขายที่ดินหลายแท้
คือ คือบ่มีเรื่อง เราคือบ่ได้ตั้งชื่อเรื่องนี่หือ
บ่ตั้งดอก คนคือประกาศขายที่ดินหลายแท้ ซุมื้อนี้คนขี้คร้านเฮ็ดบ่ฮึ
อ้าว มันก็จั่งซั้นล่ะ มนุษย์ก็อยากสำบายไปซั้นล่ะ สวัสดีครับ ช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่ เอ่อ กำลังสิเข้ามาเบิ่งหรือมาเบิ่งย้อนหลังก็ดีนะครับ มื้อนี้มีแนวเว้านะครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง มีแนวเว้าหลายเรื่องหลายราวนะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า เรื่องการเรื่องงาน เรื่องความบันเทิงทางด้านศิลปะการแสดงทางด้านศิลปิน อ่า ทางด้านทางศิลปินเรามีการโยกย้ายในฤดูหน้า ฤดูกาลหน้า อ่า มีการโยกย้ายไผแหน่เป็นจั่งใด เอฟ ซี โทรเข้ามาหรือทักเข้ามาถามหลายหลายนะครับ มันสิเป็นไปจั่งใดนั่น อ่า เดี๋ยวจั่งค่อยตอบกัน จั่งค่อยว่ากันเนาะ เข้ามาเบิ่งครับในช่วงนี้มีโอกาสได้ไลฟ์สดเดินทาง มื้อนี้ปู่สิเดินทางไปอำเภอน้ำพองครับ ไปพระธาตุขามแก่น สิไปถวายผ้าซะก่อนนะครับ ไปถวายผ้าไตร ถวายผ้าอาบน้ำฝนซะก่อน นะก็ขี่รถไปก็ไลฟ์สดก็เว้ากันไปนำพี่น้อง โสกัน โสกันไปนำพี่น้อง ต้องการอยากฟังเรื่องใด อยากเว้าเรื่องใด อยากให้เว้าเรื่องใดก็ทักทายกันเข้ามาเด้อครับเด้อ อาจจะสั่นจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่มีไม้จิ้มไม้ถือ ผู้ใดสิเข้ามาเป็นคนแรกน้อ ผู้ใดสิเข้ามาเป็นคนแรกนะครับ ก็เว้าไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันดับแรกเราก็มาเว้าเรื่องหมอร้องหมอลำซะก่อน อ่า เอฟ ซี ที่ทักกันเข้ามาเนาะ ทักกันเข้ามาบอกว่าปู่เป็นจั่งใดสาวน้อย คนมาคือจั่งส่งลงไปหลายคนแต่มีแต่ผู้เด่นๆแท้ว่าซั่น อ่า อันนี้ก็ตอบข้อแรกซะก่อนเนาะ อ่า ปู่สนชัยนั่นบ่ บ่ บ่ได้รู้นำเลยว่าผู้ใดลงผู้ใดหนังเป็นจั่งใด ไอ้เรื่องลงนี่ก็ อ่า สิเว้าให้ฟังว่าผู้ใดลงจั่งใดผู้ใดเป็นจั่งใดนี่ เขาก็บ่เคยมาบอกเดะ บ่ได้มาเว้าว่าผมสิลงจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ได้มาถามเดะ เพราะหยัง เพราะปู่สนชัยบ่ได้เป็นหัวหน้า บ่ได้เป็นผู้นำทีมงาน เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังซื่อๆนะครับ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้รับคำปรึกษาเรื่อง เรื่องนั้นเรื่องนี้ซื่อๆ แต่ว่าเรื่องภายในวงเนี่ย เราบ่มีสิทธิ์ที่จะไปล่วงรู้นำเขา เพราะว่าเราบ่แม่นทีมผู้บริหารเนาะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ทักเข้ามาถามไถ่ก็เพิ่นมีเรื่องอิหยังรึอยากรู้เพิ่นเป็นจั่งใด มันผู้ใดผิดแบบใด ผู้ใดผิดแบบใด คือแนวหมู่นี้เรา เราบ่รู้เราก็สิได้รู้เอง โดนโดนไปเราก็สิได้รู้เองว่าผู้นั้นเป็นจั่งซั้นผู้นี้เป็นจั่งซี้ บ่ต้องมาคิดให้มันยากอิหยังทั้งนั้นเลย เพราะเราก็เบิ่งไป เดี๋ยวผู้นั้นก็แฉมา เดี๋ยวผู้นี้ก็แฉไป เดี๋ยวก็เห็นเองดอก ส่วนปู่นี่บ่อยากยุ่งเกี่ยวเลยเรื่องหมู่นี้บ่ยุ่งเกี่ยว นอกจาก อ่า เราตัวเอง อ่า จั่งวงน้อยน้อยจั่งเพชรซ้อมจ้อจั่งซี้ก็ง่ายดอกครับ แต่ผู้ใดอยากมาอยู่ก็อยู่
บ่มีไผย้ายมีแต่สิยุบ <chuckles> บ่มีไผย้ายมีแต่สิยุบ
มีแต่ เออ อันนี้ มีแต่สิยุบว่าซั้นว่าหมอลำพระเอกเพชรซ้อมจ้อว่าบ่มีผู้ใดย้ายดอก เพราะศิลปินกลุ่มเล็กๆเขาเป็นศิลปินกลุ่มอิสระนะครับ อิสระเขาเป็นนักร้องไปวงใดก็ได้บ่มีผู้ใดผิดบ่มีผู้ใดพาลบ่ได้สังกัดไผ ผู้ใดจ้างก็ไปมีเงินก็ไป อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่วงใหญ่เนี่ยบ่แม่นแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดะ อ่า นะครับบ่แม่นแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้อื่นก็มีคือกัน วงอื่นก็มีคือกัน แต่
เก่าไปใหม่มาเป็นธรรมดาวัฏจักรชีวิตของศิลปิน
เอ่อผู้ ผู้ ผู้ทักเข้ามาถามปู่สนชัยก็ เราก็เบิ่งไปนั่นล่ะ คันเรา อ่า ใน เอาความ เขาเรียกว่าอิหยังล่ะฮึ มันยุคโซเชียลแหม มันบ่คือสมัยแต่กี้แต่ก่อน สมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่หัวหน้าได้แล่นหาหมอลำได้แล่นหาหางเครื่อง ได้แล่นหาพิธีกรตลกพระเอก ตัวร้ายตัวโกงจั่งซี้ คุมื้อนี้บ่ได้แล่นยากเดะครับ
ซุมื้อนี้มีแต่ศิลปินแล่นเข้าหาหมอลำ
เออ ซุมื้อนี้มันมีเอาประสบการณ์ล้วนล้วนที่ตัวเองมี เพราะหยังว่าติ เพราะ เอฟ ซี นะครับ เพราะ เอฟ ซี ผลักดัน มี เอฟ ซี ผลักดันแล้วก็ทำให้เราซึ่งเป็นหมอลำเชื่อตาม เอฟ ซี ไปอยู่วงใดก็ได้จั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็มี ตั้งแต่สมัย แต่สมัยปู่สนชัยอยู่ในวงการหมอลำเนี่ย โอ้ย เงินแถมหน้าเวทีหาสิกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็บ่มีครับ อันนี้ก็เว้า เว้าให้ฟังอย่างตรงตรงเลย เพราะว่าคุมื้อนี้ทั้งแม่รัก ทั้งพ่อรัก ทั้งนั้นทั้งนี้ อ่า เป็นผู้ที่หนุนหลังจั่งซี้นะ เป็นผู้ที่หนุนหลังให้
มันสมัยแต่กี้มันบ่คือสมัยซุมื้อนี้เนาะ
นั่นล่ะมันบ่คือสมัยปัจจุบันนี้ก็เลยว่า อ่า สิถามเรื่องว่าเป็นหยังจั่งค่อยย้าย ผิดเรื่องใด เออ บ่อยากไปพาดพิงศิลปินดอก ยกตัวอย่างนาย ก นาย ข นายหยังจั่งซี้ ก็บ่อยากเว้า คันเว้าไปจั่งซี้เราบ่รู้นำเขาเนี่ยไปเว้าออกมามันผิดเดะ มันผิดเพราะว่า ถ้าได้หาว่าปู่สนชัยบ่รู้จริงอย่ามาเว้า เพราะว่าปู่เคยโดนแล้ว
เอาไว้นี่
อะนะครับ ปู่เคยโดนแล้วเรื่อง เรื่อง เรื่องจั่งซี้ ปู่บ่มีหยัง มีตั้งแต่ความจริงจังจริงใจต่อลูกหลานบริวารทั้งนั้น สิมาให้บอกว่า อ่า เว้าให้ฟังแหน่เพิ่นเป็นอิหยัง อ่า บ่มีคนฝ่ายบริหารเว้าสู่ปู่สนชัยฟังติว่าซั้นว่า บ่ครับ บ่มีครับ ปู่สนชัยก็รู้เองนำพวกเพื่อนพ้องน้องพี่หมอลำนี่ล่ะ เดี๋ยวก็ยังว่า เดี๋ยวก็จะผุดขึ้นมาเองดอกว่าเป็นนำหยัง เราก็บ่รู้จักและ เอฟ ซี ก็บ่รู้จักว่าศิลปินคนนี้ดีสำหรับเรา แต่ว่าลึกๆแล้วนั่น อ่า ในการเราบ่ได้อยู่นำเขาตลอดเนาะ เราอยู่วง วงนอก เขาอยู่วงในเขารู้กัน เราก็ เขาก็บ่ได้เกลียดบ่ได้โกรธกันเดะล่ะ เขาลงแล้วเขาบ่ได้เกลียดบ่ได้โกรธกัน บางเทื่อ เอฟ ซี ก็ทักมาว่า บ่แม่นเพิ่นสร้างไอ้คอนเทนต์บ่ว่าซั้นว่า อันนี้ก็บ่รู้จักนำอีกล่ะ คอนเทนต์หรือบ่คอนเทนต์ก็บ่รู้จักนำ เพราะว่า
คันลงก็คือเว้าง่ายก็คือก็
เออ
แยกย้ายกันไปเติบโต
อืม
เท่านั้นล่ะพี่น้อง
แยกย้ายกัน
แยกย้ายกันไปเติบโต ห่าเที่ยอยู่วงนี้
ไป
ห่าเที่ยอยู่วงนี้มันบ่ดัง ห่าเที่ยไปวงอื่น ห่าเที่ยมันกระแสมันดัง กระแสมันดี จั่งซี้นะ นะครับ นั่นล่ะเขาเจ้าเลยว่าแยกย้ายกันไปเติบโต อืม ผู้ลางคนดวง <coughs> ดวงบ่ถูกกับวงนี้ แต่ว่าไปวงอื่นบัดดังจั่งซี้ก็มี มันก็ต้อง คือคนเรามันก็ต้องหาประสบการณ์ไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ ครับ นั่นล่ะเขาเจ้าเลยว่าแยกย้ายกันไปเติบโต
อ่า สำคัญที่สุดนั่นคือไปไสก็แล้วแต่วงการศิลปินนี่ อย่าไป อย่าไปสบประมาทกัน อย่าไปให้ค่ากันแบบต่ำต่ำ เอ่อ ให้ความดีนี่อยู่ในใจเราก็ชงกันไว้ เพราะว่าหยังว่าติ มันวนเวียนไปวนเวียนมาเดี๋ยวก็ได้โง่กลับคืนมา เดี๋ยวก็ได้นั่นได้นี่ หากินนำเสียง หากินทางด้านการแสดง เดี๋ยวมันสิ
วงการนี้
มันฆ่าตัวเองอะนะ
วงการนี้มันแคบเขาเจ้าว่า มันแคบเดะ
เออ
มื้อใดมื้อหนึ่งก็สิได้กลับมาหากันคือเก่า
ก็เนี่ยประมาณนี้ล่ะ
เห็นบ่คือจั่งยกตัวอย่างคือจั่งศิลปินหลายหลายคนที่ออก ออกไปแบบ คือแบบว่าคล้าย ๆ กับว่าออกไปกลางคันแล้วสุดท้ายก็ได้กลับเข้ามาจั่งซี้คือเก่าจั่งซี้แหม อันนี้บ่ได้ บ่ได้ระบุหมายถึงพาดพิงผู้ใดนะครับ
บางบางคนนี่เขาบอกว่า
อันนี้คือหมายถึงว่า
เขาทักมาเขาบอกว่าบอสโจนี่สร้างคอนเทนต์แม่นบ่ปู่ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้กลับมาไปอยู่วงสอง ไปอยู่วงนั้นวงนี้แม่นบ่ อันนี้ปู่สนชัยบ่ บ่ บ่ บ่เอ่ยชื่อนะ อันนี้ก็ เราก็ขอแค่รับรู้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทาง อ่า วงอื่นอื่นจั่งซี้ เห็นผู้นั้นก็ไป เห็นผู้นี้ก็ออกไป บ่ว่าจะเป็นทางไอ้ วงการหมอลำเนาะ คณะออกมาเฮ็ดวงใหม่ เอ่อ คณะออกมาเฮ็ดวงใหม่จั่งซี้คือกัน ลูกน้องผู้นั้นไปผู้นี้ไป อ่า หมู่ลูกน้องไปนี่ก็อย่าไป อย่าไป อั่น ดูถูกหัวหน้าเด้อ ออกไปแล้วก็ได้ อยู่วงเก่านี่คุณข้าวคุณน้ำของเพิ่น เพิ่นก็ดีอยู่ ก็พยายามรักษาคุณงามความดีของเพิ่นเอาไว้ อ่า เพิ่นสิว่าจั่งใด เพราะว่าการบริหารงานเนี่ย คันบ่มีฝ่ายบริหาร บ่มีฝ่ายการจัดการแล้วแล้วเนี่ย มันสิเป็น อ่า เป็นบริษัทใหญ่เติบโตบ่ได้ เป็นองค์กรใหญ่เติบโตบ่ได้ เขาก็ต้องตั้งผู้บริหาร อ่า ผู้จัดการ ดูแลฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ ถ้าหน่วยงานบ่มีองค์กรดูแล ปล่อยให้ละหลวม งานก็ละหลวม อิหยังก็บ่ดี มันก็ มันก็ยานเกินไป ถ้าเคร่งเข้า ทุกคนเห็นความเคร่ง เห็นความ อ่า กะทัดรัดงาน มันก็เลยสิทำให้ผู้นั้นก็ต้องแข่งกันกับ อ่า การเล่นการทำศักยภาพตัวเองให้มันมี นี่นะครับ ก็คือ คือการเฮ็ดงาน บ่แม่นสาขาใดก็แล้วแต่วงงานน่ะ เขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ เพราะหยังว่าติ เพราะว่าทำงานแข่งกันกับ บ่ต้องไปแข่งกับไผดอก แข่งกับตัวเองนี่ล่ะ ให้คุณค่าของคน คุณค่าของคนที่บริหารจัดการเราเนี่ย ดูแลเบิ่งแยง ให้เพิ่นได้เห็นว่า เอ้อ อ้ายนี่ดีตั่ว เพิ่นก็สิติ๊กเอาไว้อยู่ในใจของเพิ่น คนนี้ดีตั่ว จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นว่าถูกใจผู้ใดแม่นสิชั่วปานใดกูก็สิเอาไว้จั่งซี้ก็บ่แม่นนะครับ ผู้ ผู้ดูแลผู้บริหารเนี่ยเขาต้องเบิ่ง เพราะหยังเขาเอาคุณภาพแหม เขาจะเอาคุณภาพของวง เขาจะเอาคุณภาพของวงปรับปรุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้วงของเจ้าของนี่มันเป็นวงที่อยู่ในสายตาของคน มันเป็นการแข่งขันกันแหม อ้าว มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ได้
ยิ่งซุมื้อนี้วงการหมอลำแฮ่งแบบการแข่งขันทางธุรกิจสูงมาก
โอ
ทุก้วันนี้นะครับ
ยบ่แม่นสิธรรมดา มื้อคืนนี้ก็ได้ มื้อวานนี้ก็ได้ทักทายกับหัวหน้าหมอลำคณะหนึ่ง
คณะใด
เอ่อ คณะใดก็ยัง ยัง ยังอยู่ในใจนี่ล่ะว่าคณะหนึ่งก็แล้วกัน
ทักทายแบบใด
ทักทายแบบคล้าย ๆ กับแบบว่าบริหารจัดการวงอย่างไร อ่า เมื่อคุ เมื่อคุณไม่อยู่ หัวหน้าจะดูแลอย่างไร เขาบอก เขาเลยบอกว่า มีผู้จัดการฝ่ายบริหารเขาจัดการหมด เพียงตั้งแต่เราได้ซัปพอร์ตเงินไป เป็นค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าโน่นนี่นั่น
คือหมายถึงว่าหัวหน้า หัวหน้าเป็นผู้ซัปพอร์ตเงิน
เออ
แต่ว่าฝ่ายบริหารก็จัดตั้งขึ้นมาอีกแบบ
แม่น เขาไปเฮ็ดของเขาเอง
บริหารฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายแดนเซอร์
อืม
ฝ่ายเครื่องเสียง ฝ่ายเวที
เออ ฝ่ายแม่ครัว
ฝ่ายแม่ครัว
เออ นั่นล่ะ
ฝ่ายแดนเซอร์ ฝ่ายหมอลำจั่งซี้บ่
เขานั่นล่ะ เขาก็สิประมาณนั้นล่ะ เขาก็กำหนดขึ้นมาแล้วว่า
บ่
แม่ครัวต้องกินมื้อละเท่าใด จั่งซี้ เขาก็
มันคือ
เอาเงินออกไป
คือ คือการที่ปกครองหมู่มากมันก็ต้องจั่งซี้ล่ะ ผู้บริหารก็ต้อง
อืม
ก็ต้องแยกให้ผู้นี้เป็นหัวหน้า ผู้นี้เป็นหัวหน้าหมอลำ ผู้นี้เป็นหัวหน้าแดนเซอร์เด้อ ปกครองดูแลคุม
ก็นั่นแหล้ว มันจั่งว่าบ่เหนื่อยล้า
มันก็ต้องเป็นแบบนั้น แม่นหัวหน้ามันจั่งสิบ่เมื่อย
มันบ่เหนื่อยล้าผู้เดียว
นี่คือการบริหารการ การบริหารการจัดการที่ถูกต้อง
เออ
เออ
นั่นล่ะ
คันเจ้าของสิไปคุมทุกเรื่องนี่มันบ่ได้เพราะว่าเจ้าของมีสมอง
บ่ได้ บ่ได้
สมองสมองเดียว
บ่ได้
เออ คันสิแล่นไปคุมแบบ โอ้ แบบ คือแต่ละแผนกนี่มันบ่แม่นน้อยน้อยเดะ แม่นบ่ แล้วบัดนี้คนก็บ่แม่นน้อยบัดทีนี้
อืม
แล้วบัดทีนี้
นั่นแหละ
จงจำไว้ว่าหัวหน้า หัวหน้าวงแต่ละวงนี่ เชื่อได้เลยว่าไม่รู้จักนัก ไม่รู้จัก เว้าง่ายง่ายคือว่าบ่รู้จักลูกน้องที่อยู่ในวงทุกคนดอกแม่นบ่เจ้าว่า
อืม
เออ
บัดนี้การที่ การที่เขาจัดการตั้งหัวหน้านี่ เขาก็บ่แม่นว่าเขาสิมาเอาผู้ที่รักพิงเดะ
อืม
ผู้ที่ใจกว้าง ผู้ที่ดูแลงานได้ คันบ่ซั้นเขาก็บ่ตั้งเป็นผู้จัดการ
เขาก็ต้องเบิ่งตามแนวทาง
เออ
อ่า
คืองานเขาก็เอางาน เขาบ่ได้เอาคนแบบว่า มึงเฮ็ดบ่ดีก็ช่าง กูมักมึง กูรักมึงนี่ กูสิเอาไว้จั่งซี้ก็บ่แม่น เขาก็บ่ได้เอาแบบนั้น เพราะว่าคำว่างานก็คืองาน เล่นก็คือเล่น หัวหน้าก็คือหัวหน้า ลูกน้องก็คือลูกน้องไปประมาณนี้แหละ ยิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือฝ่ายชุดคือกัน อ่า ฝ่ายชุดนี่เขาก็พร้อม ก่อนเขาที่จะเสนออันใดออกมา เขาก็ต้องเสนอชุดลายแบบนี้ ชุดแบบนี้ ใส่เพลงนี้ เฮ็ดขึ้นมาเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ เอาให้หัวหน้าเบิ่ง หัวหน้าเบิ่งแล้วเขา เออ พอใจแล้ว ตีประเมินออกมาตกทีมละเท่านั้นเท่านี้ เขาก็ซัปพอร์ตเงินไปจั่งซี้ เขาก็
คือ คือเว้าง่ายง่ายซุมื้อนี้หมอลำมัน มันคือก็เป็นการแบบการลงทุนแบบไม่เลิกไม่แล้ว เข้าใจบ่
บ่แหล้ว กลางฤดู
คือลงทุนตลอด
เปิดแล้วกลางฤดูก็ยังเอาชุดขึ้นไปอยู่
แม่นต้อง ต้องลงทุนตลอดแล้วก็อัปเปลี่ยนใหม่ตลอด บ่เลิกบ่แล้วจั่งซี้แหม
อืม
คันผู้ใดมีทุนน้อยนี่บ่ได้ดอกซุมื้อนี้
ผู้ลางคนเพิ่นว่าจั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสิได้หลายเนาะ บัดนี้ก็สิมาถามเดะบัดทีนี้ ก็สิมาอธิบายชี้แจงเดะว่า ได้หลาย ถามแล้ว อันนี้ก็ถามแล้ว ถามหัวหน้าแล้ว อ่า เพราะว่าหยังว่าติ ถามหัวหน้าแล้วว่า ปีหนึ่งงานยกเท่านั้นเท่านี้ ก็ลงทุนไปเรื่อยๆ คือจั่งเราเว้ากันนี่ล่ะ ลงทุนไปเรื่อยๆ แล้วบัดนี้เขาสิ่งที่เขาได้เนี่ย สิ่งที่เขาอยู่ได้เนี่ยแม่นสิขาดทุนปานใดสิ่งที่เขาอยู่ได้ก็คือการสร้าง YouTube ได้นำ YouTube ก็มา อ่า พอได้เอานี่ไป YouTube เขาก็มีต่างหากเดะ เขาก็มีต่างหาก เขาเอาเงิน YouTube มา support อันนี้ เขาก็จดไว้ เงินวงก็เท่านั้น เงิน YouTube ก็ได้เท่านั้นเท่านี้ เขาไปบริหารจัดการ นี่ล่ะนะครับ มันก็เลยทำให้ อ่า การบริหารเป็น บริหารเป็นเราก็บ่เหนื่อยล้า เพราะว่ามันหลายเรื่องราวเนาะ จนยอมว่าหน่อยยอมบอสโจว่า เอาเขาคือบริหารกันได้เทิงเฮ็ดอันนั้นเทิงเฮ็ดอันนี้ ห่าลางเทื่อเบิ่งเวลาเขาไลฟ์เบิ่งเวลาเขานอน เบิ่งเวลาเขามาเฮ็ดงาน อู้ บ่ได้ จนว่าได้ถามว่ามันไปกินยาหยัง คือบ่ทรุดบ่โทรมมันไปกินยาหยัง เอามาให้กินนำแหน่แผงยาหยังที่ว่า มันบ่ทรุดบ่โทรมนั่นมันคือจั่งนั่นแท้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเว้าเว้าให้ฟัง เอ่อ สัพเพเหระหลายๆอย่างหลายๆแนว เรื่องราวของศิลปิน เรื่องราวของ อ่า ทางด้านปู่สนชัยนี่ก็ได้รับฟังได้รับรู้ทุกเรื่องทุกเรื่อง
ปีหน้าแฮ่งสิ
อ่า
แข่งขันกันหลายคัก หมอลำแต่วงตั้งวงใหม่
แล้วบัดนี้ก็มาเรื่องต่อไปบัดทีนี้ เห็นเราไปปล่อยบายศรีคายอ้อ เอ่อ บายศรีคายอ้อ บายศรีไหว้ครู เห็นเราไปปล่อยเพิ่นก็ถาม อ่า คายอ้อ หนังคายอ้อสิได้เบิ่งบ่ สิได้เบิ่งง่ายบ่ คือจั่ง อ่า บ่เห็นบอสโจไปเข้าฉากไปถ่าย บ่เห็นอุ๋งอิ๋งไป บ่เห็นคณะทีมงาน บ่เห็นดาราผู้นั้นผู้นี้ไป เห็นโพสต์อยู่หั้น เห็นโพสต์อยู่นี่ นี่ บอสโจก็ไปฮ่องกง อีกทีมงานซุมหนึ่งก็ไปลาวติ
แม่น ไปเที่ยวลาว
ไปไปเที่ยวจั่งซี้ มันก็เลยว่าอยากรู้ก็เลยบอกว่า อ่า การถ่ายหนังน่ะ มันถ่าย ถ่ายบ่ยากดอก ฝ่าย ฝ่ายตัดต่อของเขาเนี่ย ฝ่ายตัดต่อของเขาเนี่ยมัน มันเร็วอยู่แล้ว เขาชำนาญอยู่แล้ว อ่า ฝ่ายตัดต่อ ฝ่ายผู้เขียนบท ฝ่ายผู้นั้นผู้นี้ เขา เขาเฮ็ดเอง เขียนบทเองว่าฉากนี้สิไปจั่งซั้นจั่งซี้ เรื่องซาวด์ดนตรีก็คือกัน เขารู้จักหมดแล้ว บ่ บ่ได้ยากนะครับ เรื่องการไปปล่อยบายศรีแม่น้ำโขงคายอ้อนั่นก็ คือเราเห็นแล้วบายศรีเนี่ยอาจารย์สนชัยสิ สิบ่ บ่ บ่ บ่เก็บถิ้มในถังขยะ เพราะเป็นบายศรีที่เราขึ้นครูใหญ่ ก็ต้องเอาไปปล่อยแม่น้ำโขงทุกปี บวงสรวงอยู่ในตำหนักคือกัน อยู่ในบ้านปู่สนชัยคือกัน ก็เอาไปปล่อยไปล่องแม่น้ำโขงไป
คือบ่มีคนเว้าคนพิมพ์หยังมานะ
จักแหล้ว หรือมันสัญญาณบ่ดีบ่หรือจั่งใด
คือมิดมีซีซอนปานบักหอยไข่
โอ้ เนาะ ผู้ใดเบิ่งบ่น้อ มีคนเบิ่งบ่น้อนี่ ก็มีคนเบิ่ง อั่น กดถูกใจมาแหน่ กดรัวๆหัวใจให้แหน่นี่ ให้เบิ่งแหน่ มันชัดเจนบ่ เสียงได้ยินชัดเจนบ่นี่ หรือเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเว้าใหม่ เอา เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
โอ้ย
โพสต์นี่ โพสต์นี่เห็นบ่นี่บัดนี้ ฮะ โพสต์บ่
เอาออกเลย ยกเลิก
ยกเลิกอิหยังแบบใดเดี๋ยวนี้
ก็ปลดออกแหม มันก็สิอัปเดตเองแหม
ติ
พู้นน่ะกดกากบาท สิ้นสุด